เขาก็ย้ายมาจาก
เขาบิวเหรอ ทำให้ดีๆพี่
อันนี้ก็ภาพในห้องที่ ทางวัดท่าซุงได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกับญาติโยมศิษยานุศิษย์นะครับ บูรณะปรับปรุงกุฏิห้องพัก สามห้องนะครับ ให้กับทางโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษานะครับ วัดมณีสถิตกปิฏฐารามนะครับ อันนี้ก็ห้องที่ติดเครื่องปรับอากาศเรียบร้อยนะครับ เพราะปกติคือ ชุดนี้เขาจะไปกราบหลวงพ่อ
จบตรงนี้ของบ้านก็จบ ของบ้าน
ฝนเล่นซะหนักเลยเมื่อวาน
สาสติคันธพานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโควสาสตินาวันวันโตยสถิโนโมทิสิหตติจันตริเควินกาโลหยัมภทันตา
เกสีเสปตวิโภคะเลอภิจาริสุปทาคินังกายังคะเลอปราชิตปา สุมโหโตจะสุเยทังกามจาริสุปทาคินังกายกายสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโย สุมังคลังสุปังคาตังสุโหติตังสุขังกังลังปะทังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาตังสุโหติตัง
นั่นแหละอยู่ที่ช่างเขาว่าง ทำให้ป่ะ หลังหลังที่จะ
ติดต่อช่างเลยครับ
ช่างว่าไงอ่ะ
ช่วงนี้ยังอยู่ยังอยู่อันนี้จะเป็นแค่ช่วงหลังคาอย่าง
ตีราคายัง
นั่งตรงไหน
แต่แต่หลังคาหลักนี้จะเป็นไอ้กระเบื้องดินเผา
จะลำบาก ใช่ใช่
อ่า
ต้องต้องแรงแล้วครับ
แต่แต่ชายคาจะเป็นสังกะสีนะแต่ตัวใจตัวจริงตัวตัวหลังคาหลักก็เป็นกระเบื้องดินเผา
อ๋อตัวข้างบนใช่ไหม
ใช่ใช่
จะเป็นจะเป็นกระเบื้องดินเผา
แล้ว
ครับตอนนี้หลังจากเสร็จพิธีการทั้งหมดแล้วนะครับ หลวงพ่อก็กำลังจะเดินทางกลับวัดท่าซุง
แต่ก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ก็คือน่าจะ มาแล้วครับ การสอนนะ
พรุ่งนี้ก็ถึงพระสมัครประมาณเที่ยงครึ่งเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
<laughs>